สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงยุ่นพาพี่พาน้องมาเยี่ยม บ้าน สักอิสานบ้านบะฮีครับ ซ่องสักอิสานบ้านบะฮีซ่องใหญ่ซ่องหนึ่งคือกันครับ ตอนนี้เพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นเห็นอหยังจะพามาเบิ่ง ครับเห็นแล้วนี่ผู้ใดนี่ เดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวลุงยุ่นสิพาไปสัมผัส ก่อน จะเข้า
สวัสดีครับนาสาครับอิสานบ้านบะฮีครับพอดีครัว โบราณเพิ่นมาเล่นน้ำครับนี่มา เพิ่ง สามเขาหน้าปังพี่น้อง เพิ่นก็เลยแวะมา ทักมาถ่ายเนาะ หน้าเพิ่นก็อยู่บ่ใกล้เลยครับนี่ มาครับพี่น้องมาซอย นาซักดำหน้าครับนี่มันบ่ได้สามหรอกครับมันดำเลยแหละครับนี่ หน้าปี้หน้าปังก็เฮ็ดคือกันเบิดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับชีวิตชาวบ้าน ชาวนาเฮาก็ต้องมาแบบนี้แหละครับลำบากแน่แต่เฮาก็มีความสุขครับพี่น้อง เฮาก็ เฮ็ดของเฮาเองเนาะเฮาเฮ็ดหลายก็ได้หลายพี่น้องมันบ่แม่นว่า เป็นลูกจ้างเขาเด้ ลูกจ้างเขาก็ได้แค่เฮ็ดหลายก็ส่ำได้เงินเดือนส่ำเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดหน้าพี่ ถึงว่า ลำบากแน่ก็มีความสุขครับ มันก็บ่ได้เฮ็ดตลอดเนาะ เมื่อยเฮาก็เศร้า
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ดำไปได้ตั้งขาเบิดไปยี่สิบสามสิบมันแล้วแหละ เหลืออยู่ประมาณเป็นไฮพุ่นแหล้วครับ มาครับ มาไปมาเล่นครัวโบราณกันเลยแวะมาอิสานบ้านบะฮีน้ำเด้อพี่น้อง สุภูสุขคนครับ มาดำนาซอยกันมวนๆครับนี่ ปกติกะน้ำก็มีอยู่ดอกแต่พี่น้องมันปิดน้ำไปแล้วก็เลยแห้งๆดำโคกๆนี่แหละครับ กำลังต้มๆนี่เลยนี่ แต่ว่าบ่แกนดอกพี่น้องเอ้ย ดำมวนอยู่ กาก็ได้ไปย้อนเอาในที่ดำที่เฮ็ดไว้แล้ว พี่น้อง ไปดำหน้าบ่เป็นก็มาหัดเบิ่งเด้อครับมาฝึกเบิ่ง
อันนี้ก็บ่เป็นคือกันล่ะค่ะ
อันนี้มันก็เป็นตั้งแต่มาลูกสาวนาเนาะมาอยู่กรุงเทพด้นมาก็เฮ็ดเป็นคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ครับโอ้เห็นท้องหน้าเห็นเขาเขียวๆก็มีความสุขครับ ยิ่งเห็นเขาเกิดได้หลายนี่ คนเห็นหน้านี่
มากับไผมื้อนี้
คุณแล้ว
ฮะมากับผู้ใด
มาครับแม่บ้านครับ
มา
น่าไล่พุ่น นั่นก็ ดำหน้าก็เพราะปานนั้นแหละครับเพราะเฮ็ดได้อยู่ ก็ฝึกไปเรื่อยแหละพี่น้อง มาเฮ็ดมากลับมาอยู่บ้านแล้วก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างแหละครับเพราะว่าเฮาเป็นลูกชาวนาแล้วเนาะ ลูกชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ของลุงยุ่นนี่เป็นจังได
ก็คือกันตัวแต่มันเกิดหลายกว่านี้อยู่อันนี้มัน
ตัวนี้มันแบบเป็นเดินไปเลยเนาะ
เป็นเดินเลยคือบ่เกิดว่ะ
มันแบบว่า
เออ
มันเจอมองนี้มันเป็นดินโพนก็ว่ามันแห้ง แห้งแล้วว่านแล้วมันบ่ได้บ่ได้ทับมันก็บ่แน่น
บ่เกิดเลย ทับก็บ่เกิดอันนั้นหม้องโพนก็บ่เกิด
นี่ก็ คันมันซุ่มมันก็สิเกิดนี่มันกำลังเกิดก็มีครับพี่น้องแต่ว่าหากบ่เบิดดอก เหยียบไปนำ เขาสิเกิดใหม่ก็เหยียบไปเอาสามไปเลยมา ได้แน่ก็เกิดแน่ได้แน่แหละ ที่เฮาสามนี่ก็เดี๋ยวก็ปล่อยโล่งๆไปแล้วก็มาเกี่ยวแล้วก็เสียได้เงินครับ งานสี่ไร่บ่มีเขาก็กิดสี่ไร่คือเก่าพี่น้อง ไร่หนึ่งก็หลายร้อยอยู่
อืม
แต่เฮามาดำห่างก็สร้างมันให้แต่ไม่เห็นเขาเขียวๆพี่น้อง นี่นะครับ ดำได้โอ้ตั้งแต่มาตั้งแต่เก้าโมงพุ่น เก้าโมงกว่าๆเขาก็กินแล้วกินแล้วก็ลงมาได้ดำไปได้กาสามมัดสี่มัดแล้ว
กินกินข้าวเวทจังเลยนี่ เดี๋ยวว่าดำได้หลายเติบเลย
กาแปดสิบมัดจ้างเขาเมื่อวานเลยพี่น้องเขาย้อนให้
อืม
จ้างอะไรวันวันละสามร้อย
แปดสิบมัด จักคน
แปดสิบหกมาดำอยู่สองคน
จ้างเขาสองคนกะ
อ๋อ
แม่กับยายก็ไปซอย เมลี่ยายกาสิไปซอย
อืม
กะเจ้าของกะ
ไอ้หน้าหน้าพุ่นน่ะ
แม่หน้าหน้าอีกทงหนึ่งอีกสี่ไร่มองที่ว่าหน้าปีบ่ได้เลย
หน้าน้องห้าง
มาเฮ็ด หน้าน้องเขียวพุ่นหน้าน้องทันใจ
อ๋อ
หน้าน้องทันใจ เพราะว่าแต่แต่ละมองแต่ละบอนเนาะมันก็เอิ้นเป็นน้องเป็นที่เป็นทางไปเนาะ
อ่า
แต่
อันนี้หน้าหยังนี่
ตัวนี้เขาเอิ้นหน้าน้องเมก
หน้าน้องเมฆอ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นหนอง แต่ละมองเนี่ยก็จะเอิ้นเป็น เป็นจุดเป็นจุดเนาะ มองได้มีหนองมองได้มีโขงมองได้ยังก็จะเอิ้นมีดงมีปลา
อืม
เอิ้นไปตามภาษาผู้เฒ่าตะกี้เนาะเอิ้นตามไปเรื่อยๆคันเขาเอิ้นน้องใดน้องใดเขาก็จะฮู้ว่ามองหันตรงนี้ เอาพี่น้องจังมาเบิ่งอีกรอบนึงเด้อ ดำหน้าแล้วพู้นแหละ ค่ำๆพู้นแหละ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ อย่าลืมเข้ามาชมให้นำเด้อครับเด้อ ครัวโบราณแล้วก็เขาไปเล่น อิสานบ้านบะฮีนำแหล้วครับเพราะว่า มันก็อยู่บ้านใกล้ๆกันครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
รักเธอด้วยความจริงใจลำบากเพียงใดฉันจะไปหาเธอ ข้ามเขาเหวลึกเพียงใดมหาสมุทรกว้างไกลฉันก็ต้องเจอ